ให้รู้ ว่า แท้จริงแล้วคนที่จะช่วยเหลือกัน มีอยู่เยอะแยะคนดีเข้าข้างคนดีก็เยอะแยะ แต่แน่นอน คนพวกนี้ มักจะปิดทองหลังพระไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร นะครับก็ช่วยเหลือกัน เท่าที่กำลังจะช่วยได้ นะครับ <coughs> อาจจะอำนวยความสะดวกให้แก่กันบ้าง ก็อย่างนี้แหละ เวลาเราดู คน เจ็บคนไข้ แบบผมเนี่ยเห็นแล้วก็จะรู้ถึงความลำบากยากเย็น ความหวังว่า มาพาแม่มาฉายแสงไปแต่เช้า ได้สักคิวหนึ่งคิวสอง แม่จะได้กินข้าวได้ นะ ขนาด พอ ไปคุ้นเคยเข้าเนี่ยคนจะพาไปฉายแสงก็บอกไม่เป็นไรผมจัดคิวให้แม่ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าน้องรัฐมนตรีผมเขาก็ไม่ยอม เขาก็ไปแต่เช้าเพื่อจะไปเอาคิวหนึ่งคิวสองนี่แหละ <coughs> เราก็ ผ่านเรื่องพวกนี้มานะครับ ก็ ไม่อย่างนั้นมันจะ สังคมมันก็ไปไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า ในหมู่เราในพวกเราเนี่ย คนดีก็ต้องเป็นที่รู้ ก็ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควร <coughs> แต่ว่า พอในสถานการณ์สู้รบมันกลายเป็น มันระหว่างมีคนรู้จัก คนช่วยเหลือกัน กลายเป็นมีศัตรู <coughs> ขอโทษครับ มีศัตรู มันกลายเป็น เห็นไหมครับ รัฐมนตรีต้องเข้าไปอยู่ในคุกเลยนะ ใช่ไหม พาผู้คนไปเดินบนถนน ก็ อยู่คนละข้าง กับรัฐบาลก็ต้องเป็นผู้ก่อความไม่สงบ <coughs> ก็ต้องไป ก็ไม่มีอารยะขัดขืนละเขาจับก็ไป เขาให้ประกันก็ออกมานะครับ อย่างเงี้ย ให้รู้ว่ามันเป็นวิถีของโลก เล่าให้กันฟัง พวกเราก็ อยู่กันอย่างนี้ครับ อยู่กันในสังคมเป็นอย่างนี้ แล้ว <coughs> ในระหว่างนี้ ในระหว่างที่พวกเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย ประเทศชาติก็เดินไปข้างหน้าประเทศชาติก็ต้องการคน ที่ช่วยเหลือกันนะ คนช่วยเหลือกัน แล้วเราจะ ทำยังไงไปยังไงมันก็เป็นไปตามวิถีโลก ใช่ไหม ถ้าหากเรา ผู้คนที่คิดดีทำดีอยู่ด้วยกันเยอะๆ ประเทศก็ก้าวไปข้างหน้า ถ้าผู้คิดดีทำดีกลายเป็นผู้แพ้ ประเทศก็อยู่ที่เก่า ลงไปลึกกว่าเดิม ประเทศชาติแบบของเราอาจจะเห็นไม่ชัด ถ้าเราไปดูประเทศจีนจะเห็นชัด นะครับ ผู้คนที่เสียสละให้คนหมู่มาก ก็พาประเทศไปสู่ความรุ่งเรือง ในสมัยหนึ่งที่ เขาพาประเทศชาติไปสู่ความล่มสลาย ประชาชนก็ทุกข์ร้อนเดือด ทุกข์ร้อน ทุกข์ยาก ประชาชนที่พึ่งพาแผ่นดินของตัวเองไม่ได้ ลงเรือสำเภา ไปหากินในแดนไกลเยอะแยะ ชนเผ่าหนึ่ง ชนเชื้อสายจีนเผ่าหนึ่ง ก็อยู่แถวๆนี้ครับแถวๆกวางตุ้งเนี่ย นะ ลงเรือสำเภา ลงเรือสำเภาเนี่ยก็เป็น มันไม่ใช่เครื่องนะมันเป็นมากับเรือนะเป็นเรือใบอะครับ ก็มาตามลมมรสุมนะ เขาว่านะ ก็มาขึ้นบกแถวๆนี้ครับ อัมพวา แม่กลอง อาจจะเลยเข้ามาจนถึง ราชวงศ์ มาเป็นจับกังเขาเรียกกุลี ใช้แรงงานนะครับแบกเอาข้าวสาร ขึ้นเรือ นะ ก็พวกนี้ครับ พวกที่เป็นจับกัง พวกเป็นกุลีมายกของ ถ้าใครเห็นประเพณีอันเนี้ย นะ เจ้าสัวนายธนาคารใหญ่ มาเปิดพิธี กินข้าวต้มแดงๆนะครับกับซีอิ๊ว ตรงที่ถนนราชวงศ์ ผมดูแล้ว เขาทำได้เหมือนแท้ เจ้าสัวมากินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับเขาบอกว่า ตอนที่มาอายุ18มากินข้าวต้มที่ราชวงศ์น้ำตาไหลเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในเรือนะมันตกระกำลำบากจริงๆเรืออย่าลืมว่ามาเรือใบนะครับ คลื่นลมเมื่อไหร่แรงก็จะแพ้ จะเมาคลื่นว่างั้น พอมาราชวงศ์ คนจีนที่อยู่แต่เดิมก็รักษารับ ผู้มาใหม่ เขาเรียกสิงตึง ผู้มาใหม่สิงแปลว่าใหม่นะครับก็สิงตึงมา ขึ้นเรือมาก็มากินข้าวต้มแดง ใส่ซีอิ๊วเยอะๆนะ คนจีนก็คงยกโซดแล้วนะยก กินเข้าไปเขาบอก มันร้อนคอร้อนท้องมันอร่อยมาก เจ้าสัวที่กินมานั้นก็บอกรสชาติเหมือนเดิม เนี่ยครับ เริ่มจาก เจ้าข้าวต้มสองชาม แล้วก็มาใช้แรงงาน มาแบกข้าวสาร ลงเรือ แล้วก็เริ่มขยับจากแบกข้าวสารลงเรือ ก็มาแบก มาหาบไม่ใช่แบกแล้วมาหาบ ขาย ปลาท่องโก ขายอิ่วจากกล้วยนะเขาเรียกอิ่วจากกล้วยนะครับ สะสมเงินทอง ส่งไปให้ ผู้ที่อยู่ข้างหลังที่ยัง ทนกับสู้ความอดอยาก ในแผ่นดินซัวเถานั่นแหละครับ ก็ว่ากันเป็นเรื่องเป็นราว ก็ เก็บอดออม ค่อยๆรวมตัวกัน เกิดพาณิชย์ขึ้นมา ขายนู่นขายนี่ขายสารพัดขาย ก็ใช้หลัก อันนี้หลัก ของเขาอะนะครับ อดทน ประหยัด นะ อดทนประหยัดกตัญญู ฮะ มีสามอันแค่นั้นแหละ มีอดทน มีประหยัด กตัญญู แล้วก็ขยันครับ คนพวกนี้มาเป็นเจ้าของธนาคาร มาเป็นเจ้าของสรรพสินค้ามาเป็นอะไรอะไรอีกเยอะหมดเลย นะ ก็มาถึง รุ่นเนี้ย รุ่นใหม่ที่ไม่มีแซ่ละ เรียกว่า ค่อยๆกลืนจน กลายเป็นไทยเลยบางคน ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเลยนะ ก็บอกว่าตัวเองเป็นไทยไทย ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรกันเถอะ ในแผ่นดิน ที่อยู่ในพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ไหนองค์ไหนก็เหมือนกัน คนเชื้อสายจีน จึงอยู่ในแผ่นดินนี้อย่างสุขสงบ จน เมื่อแผ่นดินไทยเดือดร้อน ก็มีคนพวกเนี้ยออกมาเยอะแยะหมด นะ ในการเดินการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อนก็มีอย่างนี้ครับ คนที่อยู่เบื้องหลังเขาก็มองว่าก็พวกแกนะทำกันทั้งนั้นแหละ นะ ก็ไม่ว่าอะไรก็เป็นโลกเป็นเรื่องของโรค เรื่องของโลกและเรื่องของโรค ครับวันนี้ ก็เล่าให้ฟังแค่นี้เดี๋ยวพบกัน ในรายการป้องป่วยครับ ท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เรามาพูดเรื่องซ้ำมาซ้ำใครเคยดูรายการนี้บ่อยๆก็คงจะพบ คือการอยู่ดีมีสุข นะครับการอยู่ดีมีสุขก็มาว่ากัน พอเปิดม่านมาก็อยู่ดีมีสุขนะครับ นะ ตอนนี้เราก็มาบอกว่าท่านอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยนะครับ ท่านไปพูดในสิ่งที่คนไทยฟังแล้วบางทีโกรธท่านนะท่านบอกว่า คนต่างชาติวิเคราะห์นิสัยคนไทยว่าอย่างนี้ครับเป็นคนขี้เกียจขี้โอขี้โกง ขี้อิจฉา แล้วสำคัญ คือขี้ขำ แล้วก็มีขี้ไม่ออก ขี้ขำนี่ไม่ใช่ท่านอนันต์พูดหรอกครับเป็นท่านธีรยุทธ์บุญมี ท่านไปวิจารณ์ ผู้นำของเราคนหนึ่งว่าเป็นขี้ขำเป็นภาษาเหนือครับ แปลว่าขอประทานอภัยนะครับ กากอาหารมันค้างอยู่ที่ก้นมันไม่ออกอย่างนี้ครับมันค้างอยู่ นะ ทีนี้ <coughs> ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงขี้ขำกับขี้ไม่ออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ชมรมคนรักสุขภาพ 79 อเพิ่มให้สำหรับคนไทยที่จะมีปัญหา นะครับปัญหาเยอะๆแล้วก็บอกว่า พวกเราถ้าจะอยู่ดีต้องมีสุขาดีครับ อยู่ดีมีสุขาก็คือต้องถ่ายได้ดีๆนะ แล้วก็เราก็ไปจด ทะเบียนของเราคำว่า Retox ก็เป็น root of eliminating toxin for optimal growth Retox แล้วก็บอกว่าเป็น รากฐานในการขับพิษ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี นะครับ แล้วก็มาบอกว่าในสมัยก่อนนะ ความจริงไม่ใช่สมัยก่อนสมัยผมยังเป็นเด็กอยู่นะ เวลาหาส้วมไม่ได้ก็ยังถ่ายปัสสาวะตามทุ่งนาป่าละเมาะ ถ่ายลงน้ำ อันเป็นเหตุให้เกิดโรคระบาดต่างๆอหิวา ตกโรคที่เราเรียกว่าโรคหาหรืออาหารเป็นพิษเป็นพยาธิ รุ่นผมนี่เกิดทันมีการเกิดสาธารณสุขที่เรียกว่าสุขศาลา เริ่มมีการสอนทำส้วมใช้ส้วม การล้างก้นด้วยน้ำ สมัยนั้น อีสานนะมันน้ำแรง ส้วมซึมทำส้วมซึมแล้วไม่มีน้ำราดเยอะแยะ ก็เป็นกรณีเดียวกันกับทัวร์จีนที่มาเมืองไทยนี่แหละ ก็มีการใช้ส้วมเป็นส้วมหลุมครับ ขุดหลุมลงไปก็ถ่ายลงไปเลยไม่ต้องลาดนะ ก็เกิดกรณีที่พอส้วมมาลงไปในหลุมอย่างนั้นก็มีการตักเขาเรียกพวกตักทองอ่ะ ก็ตัก ไอ้ พวกกากอาหารพวกเนี้ยเอาไปเป็นปุ๋ยลดผัก ทีนี้สมัยนั้น พวก ปุ๋ยสดพวกนั้นมันก็มีไข่พยาธิเอาไปลดผักเอามากลายเป็นผักจิ้ม กินสด ผู้คนรวมทั้งเด็กก็เป็นพุงโลก้นปอดกันเยอะแยะก็คือเป็นพยาธิกันเยอะแยะหมด นะ แล้วพอมาเจริญมากขึ้นตอนนี้สุขศาลากลายเป็น สำนักงานแพทย์ละเป็นโรงพยาบาลว่านั้น ก็ส้วมก็สะอาดขึ้น ขยับชั้นจากส้วมหลุมส้วมหลุมก็เป็นส้วมซึมเพราะการประปามาละน้ำหนีละ ส้วมก็เป็นโถชักโครกสะอาดมากขึ้นตามลำดับ แต่อย่างไรก็ตามจำได้ไหมครับ ที่มาบุญครองสมัยโน้น ที่เปิดใหม่ๆนะครับจะมีห้องน้ำอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งเป็นส้วมซึมอีกด้านหนึ่งเป็น ส้วมโถนั่ง เพราะอะไร เพราะคนมาจากต่างจังหวัดใช้ไม่เป็นครับ จะไปนั่งอยู่บนโถทำให้โถส้วมเขาแตก ใช่ไหมก็เลยต้องทำ ส้วมซึมที่นั่งยองให้อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะดีกันทั้งสองข้าง อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีละไอ้ ที่เป็นส้วมซึมไม่มีก็มีแต่ส้วมโถ แล้วก็มีเขียนว่าห้ามนั่งยองบน โถส้วมนะเว้ยมันจะทำให้โถส้วมเขาแตก นะ แล้วก็มาถึงข้าวกับข้าวก็สะอาดมากขึ้น นะ มีการทำความสะอาดการปรุงอาหาร พ่อครัว คนทำ ปรุงอาหารก็มีให้ล้างมือได้แล้วก็เริ่ม สอนให้พวกเรารู้จัก กินร้อน ช้อนกลางล้างมือ นะครับ แต่ว่าในอีสานการกินของดิบๆสุกๆอย่างปลาร้าดิบก้อยลาบก็ยังมีเยอะแยะในอีสาน ทำให้คนอีสาน